อย่าซนหู้ซนเห็นเรื่องคนอื่นหลายเอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อนเลิกเลยเลิกสื่อโซเชียลอ่ะเลิกเป็นมนุษย์หนักเลิกเป็นมนุษย์หนักกับไอหัวมือสบายดีอาจารย์พี่แมนอาจารย์คนตต้มทำบอบออาจารย์ทำตาคนตื้นสวยข้าวข้าถามแน่ใช่ข้ากินข้าวถามกับเพาะนะที่เป็นยังไงกระอิ่มตัวจิปึกไรเป็นบ้าปะจะถามอย่างนั้นะมีสติแน่ขาดกับไอหัว มันนี่จะเอาอะไรอยังมีเลขดีๆบอกหน่ยเด้อขั้นกูฮู้นะกูไปขายบ้านขายรถขายดินไปซื้อแล้วป่านนี้กูรวยแล้วออกูฮู้นะ <c oughs> โอ้ยอยทาบัง่างข,าขั้นก็อาจารย์ไอ้เจ้หน้าทีจงชีมีเงินไหลห <c oughs> าจ้าหาอย่างเดียวมึงชิมานั่งนบกูน,นี่นี่เ <c oughs> งินจะได้ชิมมนไหลให้มึงอีน่ะไปหาโอ้ยยท <c oughs> านยังก็มีสติแน่ขั้นพึ้ไอกระบานอีน่ะ อาจารย์เาว่านางปิ่นโตอย่างอยู่นี่เรื่องกูจ้ากูเท็นอย่างมันก็เรื่องกูเออกูจะนั่งรีนเงินนั่งอยู่ฟ้าก็เรื่องกูเอาเวลาหน่ะไปหาเงินหาค่ามาสดหูสดนเห็นยังอย่าสดหูสดนเห็นเรื่องคนอื่นไลยเอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อนเจ๊เจ้าคำถามเลิกซะเลอเลิกเลยเลิกสิ่อโซเชียลอ่ะเลิกเป็นมนุษย์นั่นเลิกเป็นมนุษย์นั่นเลิกเป็นมนุษย์นั่นไอหัวมึง